เธอก็เฌอเบ็ททำอะไรเฌอเบ็ทเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรหันหน้ามาเร็ว ไหนดูสิไหนให้แม่อุดูดอกก่อนเร็วหันหน้ามานับหนึ่งสามถ้าเฌอเบ็ทไม่หันมาแม่อุจะยึดคืนนะ หนึ่ง แม่
เชอแบบพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ SHERBET FUNNY
อ่าวันนี้นะคะแม่อูมีกระติกน้ำมาให้เด็กเด็กๆนะคะแต่ว่ามันมีแค่สองสี เด็กๆเลือกได้หรือยังคะลูกว่าอยากได้สีอะไร
พ่อนี้
เลือกได้แล้วเหรอทำไมเลือกได้ไวจังเลยอ่ะลูก
Okay.
เหมือนชอบสีที่สองไม่ชอบสีชม
นะ นี่นะเดี๋ยวแม่อูจะบอกให้น้องเฌอเบ็ทแกะ กระติกน้ำก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวออมเล็ตอย่าเพิ่งแกะนะลูกออมเล็ตอย่าเพิ่งแกะค่ะเดี๋ยวรอน้องเฌอเบ็ทก่อน เฌอเบ็ทแกะออกมาแล้วแล้วก็เทเทออกมาเลยค่ะลูก
แกะได้ไหมอยู่ด้วยแกะหน่อย
ได้ไหมคะ
แกะได้
ให้พี่ออมเล็ตช่วยไหม
โอ้
อ่ะเทลงมาเลยค่ะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างไหนบอก ไหนบอกเพื่อนๆไหนบอกเพื่อนๆก่อน
อุ้ยมีอีกมีสติกเกอร์
มีสติกเกอร์ด้วยนะนี่นะก็จะมาตกแต่งกระติกน้ำกันนะคะแล้วก็มีสายคล้องคอ
อันนี้คือฝา
อันนั้นหลอดค่ะหลอดค่ะลูกและอันนี้ก็คือฝานะ ปลาออมเล็ตเฌอเบ็ท ของออมเล็ตมีอะไรมั่งข้างในอ่ะแม่อูก็อยากรู้เหมือนกันนะ ตามเลย มีอะไรคะลูกอุ้ย
ไม่มีอันนี้ด้วย
ของเฌอเบ็ทมีไหมลูกแบบเนี้ย
ไม่มี
มีสิคะลูกอยู่ข้างในหรือเปล่า
อ๋อ
มีไหมลูก มีเหมือนกันนะ
ขอดูรูปของเชเวตหน่อยของแม่ก็จะเหมือนแบบเป็นสวนต้นไม้เนาะ
เหมือนกันไหม ใช่แล้วก็ข้างในมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
นี่ตัว ตัวไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันนะแต่ละอันไม่เหมือนกัน นี่ของน้องเฌอเบ็ทก็จะมีแบบเบียร์
พี่อเมดเจน้องหมีเหมือนกัน
แลกกันไหมแลกกันไหม
น้องหมีเหมือนกันไม่เอาอ่ะหนู
ไม่เอาอ่ะมันไม่คู่กับกระติกน้ำ
ทำไมอ่ะ เอาจริงๆแล้วออมเล็ตชอบสีฟ้าไม่ใช่เหรอลูก
หนูชอบ
เพื่อนๆเขาก็จะจำได้ว่าออมเล็ตชอบสีฟ้านะ
ใช่แต่ลูกแต่แต่ลูกไม่ชอบสีชมพู
ทำไมเปลี่ยนใจไวจังเลยอ่ะ
เพราะว่าพี่อเมดพ่อผู้ชายหนูชอบผู้หญิง
แม่อูรู้แล้วทำไมออมเล็ตถึงเลือกอันนี้เพราะว่ามันเป็นสีส้มใช่ไหมถูกปะ
พรรคก้าวไกล
เออเห็นไหมเดี๋ยวมาดูเด็กๆนะคะมาประกอบกระติกน้ำแล้วก็เย็นนี้เราเอาไปทำอะไรดีลูก
เอาไปกินกินน้ำอ่ะ
กินน้ำแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะไปทุกคนรีบทำเลย
นี่
นี่นะคะผลงานของ น้องเฌอเบ็ทกับของออมเล็ตนะคะมาดูนะว่าของออมเล็ตสวยไหม นี่นะก็ก็สวยนะ ออมเล็ตก็ตั้งใจทำนิดนึงนะแต่ว่าสติกเกอร์ถามว่ามันจะหลุดออกไหมมันก็ก็ลอกนะออมเล็ตเพราะฉะนั้นออมเล็ตไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวเราหาสติกเกอร์อย่างอื่นมาติดส่วนส่วนของน้องเฌอเบ็ทอะออมเล็ต ไปดูให้น้องดิ นะของน้องก็เป็นไงของน้องก็เลยเทเอ้ยออมเล็ตทำของน้องตก ทำไมออมเล็ตทำของน้องตกอ่ะ เอ้า หรือว่ามันหลุดอยู่แล้วออมเล็ตฮะ
หลุดอยู่แล้ว
หลุดอยู่แล้วเหรอแล้วเฌอเบ็ทจะไปโกรธพี่ทำไมอ่ะลูกฮะ อันนี้ไม่สวยเลย
ติดตรงติดเวลาติดตรงหูมันจะเป็นอย่างเนี้ย
เหรอไหนเฌอเบ็ทเอ้าหลุดเลยอ่ะทำไงอ่ะฮะ
มันไปติดตรง
เอาเอาพังแน่นอนเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเฌอเบ็ท โอ้ เฌอเบ็ท ทนุถนอมมันหน่อยสิลูกทนุถนอมมันหน่อยก็จะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะอ่ะยืนเร็ว เฌอเบ็ทคะนั้นแม่อูยึดคืนดีกว่า
แม่อูดูนะเนี่ยมันจะมีอยู่ตรง
แม่อูยึดคืนนะ เป็นอะไรคะลูกเป็นอะไร อ่ะอ่ะอ่ะถ้าพังทำไงอ่ะเอามาทำมานี่ถ้าเด็กนิสัยไม่ดีนะทุกคนดูนะเดี๋ยวแม่อูจะยึดคืนนะเอาออกมาเลย ไม่เอาเอามาเอาออกมา เธอก็เฌอเบ็ททำอะไรเฌอเบ็ทเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรหันหน้ามาเร็ว ไหนดูสิไหนให้แม่อูดูดอกก่อนเร็วหันหน้ามานับหนึ่งสามถ้าเฌอเบ็ทไม่หันมาแม่อูจะยึดคืนนะ หนึ่ง แม่อูขอดูเฉยๆเพื่อนๆดูนะแม่อูขอดูเฉยๆนะแต่เขาเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ออมเล็ตว่าน้องเป็นอะไร น้องเป็น เฌอเบ็ท ไหนแม่อูขอดูหน่อยยืนก่อนเร็วยืน เอาออมเล็ตยืนกันยืนก่อนเร็วลูกน่ารักมากเลยนะอ่ะเฌอเบ็ทมา
เปิดเวลาเปิดก็ง่ายๆนะสามารถล็อกได้นะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่ก็เอาออกมามันจะ
อ่ะ อ่า เออ
มันจะเปิดได้อย่างนี้ถ้าเวลาปิด
น่ารักอ่ะ ก็ปิดได้เลย
ปิด ปิดได้เลย
อ่ะของน้องเฌอเบ็ทหันหน้ามาค่ะลูก หันหน้ามารีวิวให้เพื่อนๆหน่อย
แม่อูดูดิเวลามันล็อก
น่ารักตะมุตะมินะ
อย่าได้ดูจิ
อยู่มันจะ
น่าน่ารักตะมุตะมินะนี่นะสวยค่ะสวยมากคนก็สวยแก้มก็ป่องๆ อะไรแม่อูชม
อะไรชม
ชมเพื่อความน่ารักใช่ป่ะออมเล็ตดูนะ
ถ้าใครพูดว่าป่องป่องแปลว่าหน้าเฌอเบ็ทป่องป่องแล้วมันน่ารัก
อ่ะแล้วถ้าแม่อูบอกว่าเฮ้ยออมเล็ตออมเล็ตหน้าดำมาวันเนี้ยออมเล็ตโกรธไหม โกรธปกติออมเล็ตก็โกรธเหมือนกันแหละโอเค นะเฌอเบ็ทเป็นอะไรไหนบอกแม่อูก่อนว่าหนูเสียใจอะไร
ชินแล้วเอาแต่ออมเล็ตชินแล้วหนูชินแล้ว
ออมเล็ตชินแล้วเหรอ
ไม่ได้ได้ยังไงหนูได้ยินเสียงที่เราเพียบแล้วก็ประมาณได้เสียงด้วยนะ
อ๋อนั่งเสียงแม่อูนินทาเฌอเบ็ทไงบอกว่าของเฌอเบ็ทมันแม่ยังไม่ค่อยสวยนะ
หนูได้ยินเสียงหนูนะ
ได้ยินเสียงว่าอะไรคะ หนูได้ยินเสียงว่าอะไร
ว่าหนูไม่สวยนะ
สวยของหนูว่าสวยแต่ว่าแค่อยากให้ออมเล็ตอะไปช่วยน้องอะ แกะสติกเกอร์ออกมา
อ้าวเนี่ย
มานี่เร็วลูกมาเอาอันนี้หล่นน่ะเอาไหมเนี่ยเอาไหม
นี่
เอาไหมสติกเกอร์ไอเนี้ยหล่น ขอบคุณค่ะพี่ออมเล็ตก่อนขอบคุณค่ะเอาสวยเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้เราไปกินน้ำเอาออกไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
ค่ะ
ใส่กระติกน้ำเดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ล้างนะแม่อูจะไปแช่ก่อนสักประมาณ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาออกไปกินอ้าวหล่นอีกแล้วเฌอเบ็ท สติกเกอร์หล่นหมดแล้ว
สติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยมัน
สติกเกอร์มันไม่ดีอ่ะลูกเอาทิ้งไปเถอะลูก
มัน
มันไม่น่ารักแล้วโอเคนะคะแม่อูขอปิดคลิปออมเล็ตมาแล้ววันนี้เร็วมานั่งตรงนี้เร็วแม่อูนั่งลงเร็วแม่อูขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกค
บ๊ายบาย
นจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บน้องก่อนไหนออมเล็ตจุ๊บน้องออมเล็ตรักน้องไหม
ว้าว
รักนะใครจะไม่รักได้ไงไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ